ก็สวัสดีพี่น้องนะครับเนาะที่เขามารับชมครับ ก็สิพาพี่น้องมาเล่นไร่เล่นนาครับมื้อนี้มาเล่นสวนบักทันครับ เบิ่งบรรยากาศอันนี้ก็สิเป็นเถียงนานะครับเนาะ เถียงนาไว้สำหรับนอนเว้นครับนี่ ก็สิแบบนี้ ไปทางพุ่นครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปครับฝั่งนี้ก็เป็นสาครับ สา ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นสาคือกันพี่น้องสาเป็น สาเลี้ยงปลาทัดกันไปหัน อันนี้ไปเฮ็ดนาครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองทางเขานาครับพี่น้อง ขุดไว้แต่ให้ปลาอยู่ครับเวลา เวลาที่ฝนตกมาน้ำมันสิไหล ไหลลงมาจากเทิงๆครับพี่น้อง น้ำเบิดทงเบิดทาอ่าวนี่จะไหลมาลงนี่มาครับหม้องท่อนาผมนะ ตรงนี้ก็คือติกักปลาไว้เลยครับ ก็มีคลองนึงอยู่ครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมา แต่งกิ่งบักทันครับพี่น้อง นี่ครับ พาไปเฟืองไปชมสวนบักทันนะครับเนาะ สิไปทางพี่ครับ ปลูกไว้พื้นที่ สี่ไร่สองงานครับพี่น้องนี่ก็ ปลูกไปซ้ำแซมกันไปนำกับประมาณห้าร้อยต้นครับ พื้นที่เกือบห้าไร่ อันนี้จะเป็นร่อง มีนา พวกสวนกับหกหกด้วยพี่น้องผมก็ได้มาลงสวนครับเพิ่งเฮ็ดเฮียน อืมเขาทั้งเฮียนเฮ็ดเฮียน เฮ็ดค่าเฮ็ดบ้านเนี่ยครับกับพันเสร็จดอกแต่ว่าก็ถือโอกาสมาเข้าสวนก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นหุ่นสองครับ เพราะว่าตอนนั้นว่าจะเอามาห้าร้อยต้นเทเดียวเพิ่นบ่มีพันธุ์บ่พอครับ เป็นสามรถแสงทองพี่น้องนะครับ ท่านสามรถแสงทอง เดี๋ยวพาพี่น้องชมสวนครับ อันนี้ได้สามเดือนพี่น้องท่านสามเดือน นี่ครับต้นก็สิประมาณนี้ประมาณเมตร เมตรหนึ่งเมตรยี่สิบเมตรสามสิบนี่แหละครับนี่ต้น ระหว่างร่องก็ สามเมตร ปกติห้าลังมันเอารถไถมาไถเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยกยกให้บ่ได้เนี่ย คือร่องก็สิอยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบลังอันก็สี่ร่องสี่เมตรนี่นะครับ นี่ครับระหว่างต้นก็ สามเมตรสองเก้ามันสาม หนึ่งสองสาม กับสามเมตรแล้วครับสองเมตร สองเมตรแปดสิบสองเมตรเจ็ดสิบประมาณนี้นะลางต้นก็สามเมตร อันนี้จะเป็นหุ่นแรกที่ปลูกนะครับพี่น้องเนาะ ได้หกเดือนแล้วครับซึ่งอันที่แรกได้สามเดือน นี่ครับซึ่งได้สามเดือน อันนี้ได้หกเดือนก็สิต้นใหญ่เนี่ย ท่านหกเดือนครับซึ่ง พากันว่าแต่งกิ่งบักทันพี่น้องแล้วก็ เอาหญ้านำ ครับ คนงานครับคนงานจิ้มใส่กล่องแน่คนงาน โอ้ผมครับงองงงงอยู่สวนผมครับ <laughs> แม่บ้านแม่บ้านพี่น้องแม่บ้าน นี่ นี่ครับต้นก็สิประมาณนี้สูง สูงก็สิอยู่ประมาณสองเมตรแหละครับความสูง หกเดือนก็สิประมาณสองเมตรครับ นี่ครับมันจะหกแน่นี่ครับผมก็จะได้แต่งออกครับพวกแหนงพวกยังขึ้นมา แต่งออก พอจะได้เริ่มเอาหน่วยพี่น้องจะเริ่มเอาหน่วยแล้วครับ เขาเลยต้องแต่งออกใส่ปุ๋ยเอาหน่วยครับ แนะนำเลยนะครับพี่น้องคันผู้ใดเคยใส่ปุ๋ย สิบห้าห้ายี่สิบครับ ที่ว่าไอเอาหน่วยไปนำบำรุงต้นบำรุงใบไปนำ แบบนี้ครับ มันดีดีก็แปดยี่สี่ยี่สี่ป่ะ ปุ๋ยเอาหมาก ผู้ใดเคยใส่แล้วก็ให้คำแนะนำเลยนะครับเด้อ นะครับ สิลอง มันก็หน่วยหน่วยเป็นมาตั้งเดือนสามแล้วพี่น้องผมเอาเอาเด็ดหน่วยมันถิ่ม แต่ว่าบัดนี้สิเอาหน่วยแล้วครับก็เริ่มสิมาแต่งกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเอาหน่วยครับ นี่ครับ พุทราหกเดือนครับเนี่ย ประมาณนี้พี่น้องงามบ่งามก็ให้คำแนะนำเลยนะพี่น้อง แต่ก็ส่วนหลายก็สิสองเมตรขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวเบิ่ง ในสวน อืม นะครับมา <laughs> นี่ครับ หน่วยมันก็ ที่แรกดอกกับหน่วยหลายหลายพี่น้องบัดนี้มาฝนฝนพาครับ ฝนมาพารอเมื่อกี้ก็เลยหน่วยโอดอกอยากโลนหมด หน่วยก็จะเหลือแต่พวกที่ผมมัน ปิดถิ่มบ่หมดนะมันก็ยั่งอยู่ครับ นี่ครับ ก็จะมีนี่ แต่ว่าบัดนี้ก็จะเอาอีหลีครับคือสิเอาใส่ปุ๋ยเอาหน่วยแล้วก็ฉีดฮอร์โมน อืม แล้วก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับเด้อเดี๋ยวผลงาน สวนพุทราครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ใส่ปุ๋ยแล้วมันเป็นจั่งใดมันออกหมากดกบ่ ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ แล้วก็สวัสดีครับ